สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะเด้อ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี น้ำจ้า มาจ้า ขนมจีนน้ำกะทิ เล็บมือนาง <laughs> เฮาเว้าให้มันสุภาพเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ เออ มา จ้า เห็นบ่จ้า มีเล็บมือนาง ถาดเลยเด้อค่ะเด้อ หนึ่งถาดเลย แล้วก็แก้เผ็ดจ้ะ บักพริกแดงห้วยเลยจ้ะ ส้มโอไม่หวานนะคะ ขอบคุณมากๆจ้ะแม่หวาน จ้ะ ส้มโอนครชัยศรีนะคะ จ้ะ ลูกสุดท้ายหวานเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เนื้อเป้งๆเลย หวานจ้ะ อืม มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ยายก็จะลุยขนมจีนเด้ ทั้งรุมมีแต่ผักดอกจ้ะ ขนมจีนนิดนึงจ้ะ เพราะว่ายายเป็นส่วนมากยายจะมากินผักจ้ะ เฮ็ดให้มันคล้ายๆสลัดเนาะค่ะเนาะ ผักก็จะมีผักกาดขาว แล้วก็หัวปลี แล้วก็แมงลัก สลัดอัน อันแรงๆที่บนผักเน่าได้จ้ะ <laughs> สลัดม่วงจ้ะ ยายซอยใส่ อืม น้ำยานี่ลูกเฮ็ดไว้แต่นานแล้วจ้ะ ยายใส่ฟรีซไว้เด้อค่ะเด้อ ยายก็มาต้มเส้นขนมจีนยายติ๋วนะคะนี่ นี่ขนมจีนยายติ๋วจ้ะ นี่มาต้มใส่แล้วก็เอาน้ำมันออกมาอุ่นใส่นะคะ นี่จ้ะลูกชิ้นปลาก็มีค่ะ อืม ขาดแต่เลือดสุดนั่นแหละสุดยายกินโดนๆนั่นแหละ น้ำยานี่นานแล้วนะคะ อืม นี่มา อืม คืออยากจ้ะ นี่ยายก็มาซอยผักใส่ ใส่หลายๆโลดผักหั่นกินเข้าไปผักนี่ มันแซ่บ <laughs> ผักหนานี่แซ่บจ้ะ อืม อืม ยายใส่สลัดม่วง นี่ท่านบ่เผ็ด นี่จ้ะ แล้วขอน้ำปลานิดนึง ข้าลูกไปตักน้ำ ไม่ให้ลูกเขานั่น เขากล้องเราบ่อยากลุก มันก็นัวพอดีอยู่หรอก แต่ว่า นัวนัวกินได้ แล้วก็เลยมาเหยาะใส่นิดนึงจ้ะ พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ อืม เออหมูนอง ทั้งรวมเป็นผักจ้ะ มาแม่หวาน อืมยายก่อนยายสอนหญิงเล็ก มา สายเล็กเส้น น้ำปลานิ่น ตั้งแต่แม่หวานส่งมาให้พุ่นละปลานิ่นสองตัว ให้เป็นหมอง่ายเลย เล็บมือนาง โลหนึ่ง ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลากะโลหนึ่งปลาน้อย ปลานิ่นสองตัว น้ำกะทิสองโล สุดยอดเลยจ้ะ กระชายยี่สิบบาท แล้วก็ไปซื้อพริกแกงใต้อีก ขีดหนึ่งมาแล้วก็มาโขลกพริก พริกแห้งใหญ่ๆเฮาอะนะมาเลาะในออกแล้วก็แช่โอ้แดงดีขนาด ยุง ใส่ข้าวปุ้นสามจับจ้ะ ผักหลายๆ อืม ผัก อืมเล็บมือนาง พอยากยื้อเอา ตอนเฮ็ดใหม่ๆพากันกินแล้วก็มาตักน้ำมันใส่ถุงจ้ะหกเก้า เอาเล็บมือนางใส่ถุงละสองอัน แซ่บ คำโอ น้องพากระติกน้ำให้ยายหน่อยลูก ยายลืม กินยาอยู่ในห้องแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็เลยลืม ซ้ำกันก็กินยำสลัด มิตรผัก
น้ำยายไม่ได้เปิดไว้
ฮะ
น้ำยายไม่ได้เปิดไว้
ไม่ยายบอกกระติกน้ำมายายจะกินน้ำลูก
อ๋อนึกว่า
กระติกน้ำในห้อง
ยายน้ำไม่มี
เออมีนิดนึงก็เอาแก้เผ็ด ยายจะนั่น เผ็ด กะย่าวละยายกินคำนี้ละยายจะขอจบคลิปแล้วยายก็กินเบิดนี่ละจ้ะ ยายขอจบคลิปค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อมากินขนมจีนน้ำยายติ๋วจ้า ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันค่ะรอบสี่รอบห้ากับมาละจ้ะ รักษาเนื้อรักษาตัวออกจากบ้านปิดแมสด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า